หาทางออกไม่เจอมันอยู่ทางไหน คุณผู้ชมจ้าโอ้ดูต้นไม้นะจ๊ะ ต้นไม้คือใหญ่คักใหญ่แน่แท้พี่น้อง ความสูงดูข้างบน บรรยากาศเด้อพี่น้องจ๋าต้นไม้ที่นี่ป่าที่เป็นป่าสงวนเด้อพี่น้องจ๋า หญ้าป่าสงวนจ้า มาผิดทางระบอนี่นะโอ้ยช่วยหาทางกลับแน่พี่น้องจ๋า เสียงนกเสียง อะไรร้อง ธรรมชาติจ้ะเสียงนกเสียงธรรมชาติเด้อจ้าพี่น้อง โอ้บรรยากาศดีมากเลยเนี่ย เดี๋ยวหลานย่าต้องไปต่อจ้ะพี่น้องจ้า ต้องไปหาดูว่าตรงไหนมันมันมันคือเอ่อทางออกทางทางออกแล้วทางกลับบ้านนะจ๊ะพี่น้องจ้า รู้สึกว่าแต่ไม่กล้ามาลึกนะจ๊ะ ยังได้ยินเสียงรถวิ่งอยู่แสดงว่ายังติดถนนใหญ่อยู่พี่น้องเด้อ ดูบรรยากาศและธรรมชาติในป่าด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ต้นไม้สงวนโอ้โหสุดยอดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ความสูงหือ สวยมาก คนขี่จักรยานผ่านไปผ่านมาด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า ขี่ไม่ได้ สุดสุดยอดเลย อากาศที่เห็นเขียวๆนั่นคือเอ่อสวนสัตว์ด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า สวนสัตว์จ้า นี่คือ โอ้ย มีจักรยานขี่ไปแล้วค่ะฝูงหนึ่งเลย เขาไปกันหมดแล้วจ้ะคุณผู้ชมจ๋า หลานย่าก็จะพากลับบ้านแล้วเด้อ กลับบ้านกันมา ไปกลับบ้านกันเลยพี่น้องจ๋า โอ้บรรยากาศสวยงามมากเลยจ้ะพี่น้องจ๋า สวยจังเลย ธรรมชาติเริ่มเป็นสีเขียวแล้ว หลากสีแล้วจ้าคุณผู้ชมจ๋าโอ้ยสุดยอดเลย สวยมากๆจ้า จ้าพี่น้องจ้า <laughs> ออกมาจากป่าแล้วจ้าตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เป็นยังไงบ้างจ้าพาไปชมป่าอีกแล้ววันนี้ น่าเบื่อไหมเนาะเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ จ้าโอเคจ้า ยังไงก็ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อจ้าพี่น้องจ้าเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามจ้า